ไปเลย เฮ้ยมีปืนมีปืนเปลี่ยนมีปืนเปลี่ยน อาร์ พี จี เหรอ เอ้า ตายแล้วตายแล้วอันน้อง ไอ้เสียงน่ากลัวจังวะ เฮ้ยปืนทำงานแล้วปืนทำงานแล้ว โอ้ ต้องออกไปออกไปซ่อมเหรอ โอเค โอ้ย กระสุนจะหมด นี่อ่ะ จะมาเยอะมานี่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 มา เฮ้ยมันมาด้านหลังด้วย เฮ้ยเฮ้ยทำไมปืนสั้นมันแรงแรงกว่าวะเนี่ย อืม เปิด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  โอ้ย อะไรเนี่ย หนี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  เฮ้ยโอ้โหกระดูก ใส่ระเบิดก่อน เลเวลเยอะๆกัน มาแล้ว โอ้ยตรงนั้นอะ ตายตายตาย zombie zombie กระดึบ zombie กระดึบ ถอยก่อนถอยก่อน โอ้ย zombie กระดึบแล้ว เตรียมตัวเตรียมตัว โอเคไปเข้า cover กับเพื่อนกัน เอ้ยอยู่ไหนอยู่ไหน เข้ามาไอ้น้องเอ้ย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 เยอะไปละเยอะไปละ เข้ามาไอ้น้อง กระสุนกระสุน กระโดด สูงเงินความเสียหายคูณสองละ บริเคดทั้งหมดสร้างใหม่แล้ว ยิงเข้าไปยิงไปกาดกาดกาดเข้าไปกาดเข้าไป เฮ้ยเฮ้ย zombie กระดูก zombie กระดูก zombie กระดูก เข้ามาเข้ามา เอ้ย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  ตัวถือระเบิด คือโคล่าเหรอ โอ้ ตาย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  เฮ้ย zombie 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 การพิษ zombie การพิษ โอ้ ถอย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  ปืนใช้ไม่ได้อะปืนใช้ไม่ได้ โอ้โอ้เจ็บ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  ตาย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 โอ๊ยโอ้ยตาย